สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สุดจี๊ด เทพไท ประชาธิปัตย์ ฉะรัฐบาล ส่งตัวป่วน แรมโบ้ ธนกร นั่งคณะกรรมการสมานฉันท์ บิ๊กป้อมยอมรับ ส่งแรมโบ้ ธนกร ร่วมวงสมานฉันท์ ขออย่าเพิ่งติงรอทำงานก่อน ลั่นปมบ้านพักบิ๊กตู่จบแล้วพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีมีกระแสข่าว รัฐบาลจะส่งนายสุภรณ์ อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี และนายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนรัฐบาล ร่วมคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์ว่า คงต้องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก่อนเมื่อถามว่าจะส่งรายชื่อสองคนนี้แจ้งให้ครม.รับทราบใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรยิ้มและพยักหน้ารับ ส่วนที่มีเสียงท้วงติงถึงรายชื่อทั้งสองคนนั้น รองนายกกล่าวว่าเขายังไม่ทำเลย จะไปคิดเช่นนั้นได้อย่างไร ให้เขาทำงานก่อน เมื่อถามว่าทำไมถึงเลือกบุคคลทั้งสองร่วมกรรมการปรองดองสมานฉันท์ พลเอกประวิตรตอบว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องทำอะไรเมื่อถามว่าเป็นเพราะนายสุภรณ์เคยร่วมชุมนุมมาก่อนใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรยิ้มแล้วพร้อมกล่าวว่าแล้วแต่จะคิด เมื่อถามว่าภาพลักษณ์ของทั้งสองคนที่ผ่านมาเหมือนเป็นคนตอบโต้ประเด็นต่างๆของผู้ชุมนุมแล้วจะทำให้เกิดความปรองดองได้หรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าก็ต้องคุยกันให้เขาทำงานก่อนเมื่อถามถึงกรณีฝ่ายค้านเตรียมยื่นอภิปรายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่รู้ท่านไม่เห็นทำอะไรเลยเมื่อถามว่าฝ่ายค้านจะอภิปรายเรื่องบ้านพักหลวงรองนายกกล่าวว่าก็จบไปแล้วเขามีคำสั่งกันเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีสี่แปดเมื่อถามว่าฝ่ายค้านจะอภิปรายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พลเอกประวิตรกล่าวว่าตนยังไม่ทราบรายละเอียดคงต้องถามเจ้าตัวด้านนายเทพไท เสนพงศ์ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีที่นายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ได้พูดถึงรายชื่อคณะกรรมการสมานฉันท์ในสัดส่วนของรัฐบาล และสมาชิกวุฒิสภา จะทราบรายชื่อภายในสัปดาห์นี้นั้น ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ได้ส่งรายชื่อนายเทิดพงษ์ชัยนันท์เป็นตัวแทนของพรรคซึ่งพรรคเห็นว่านายเทิดพงษ์เป็นผู้อาวุโสทางการเมือง มีประสบการณ์ผ่านสถานการณ์ทางการเมืองมาหลายยุคหลายสมัย มีวุฒิภาวะทางการเมืองมากเพียงพอ และเป็นบุคคลที่ประนีประนอม ไม่สร้างความขัดแย้งให้กับฝ่ายใด จึงอยากจะให้ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งตัวแทนเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์ได้พึงใช้ความรอบคอบในการคัดสรรบุคคลที่มีบุคลิกในการสร้างความสมานฉันท์เกิดขึ้นให้ได้ ไม่อยากให้ส่งรายชื่อบุคคลที่มีแนวโน้มสร้างปัญหาซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจของฝ่ายนั้นๆเพราะเห็นจากรายชื่อตัวแทนของพรรคการเมืองบางพรรคที่ปรากฏรายชื่อบุคคลที่เคยแสดงออกซึ่งความขัดแย้งในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมาโดยตลอดก็พอจะประเมินหรือคาดการณ์ได้ว่าส่งรายชื่อบุคคลนั้นเข้ามาเพื่อความสมานฉันท์หรือเข้ามาสร้างความแดกดันให้เกิดความวุ่นวายจนการสมานฉันท์ไม่สามารถเดินหน้าไปได้จึงขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายมีความจริงใจในการแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองโดยเริ่มต้นจากการส่งรายชื่อบุคคลที่มีความเหมาะสมกับการสร้างความสมานฉันท์เพื่อมาเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์ตามมติที่ประชุมรัฐสภาได้ตั้งความหวังไว้และถ้าคณะกรรมการสมานฉันท์สามารถทำหน้าที่ได้สำเร็จก็จะลดความขัดแย้งทางการเมืองและจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ